สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Hashtag Tag Tag EP ที่ 92.5 ค่ะ วันนี้เรามากันในมินิดราม่าสั้นๆ เกี่ยวกับวงการสตรีมเมอร์แล้วก็เฟมทวิตอีกครั้งค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อคืนเนี่ย ทางโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่แก๊งสตรีมเกมของพี่เอ็ดฮาร์ล็อกเกอร์ได้ชวนคุณโอ๊ตปราโมทย์กับคุณเผือกมาเล่น Among Us ด้วยกัน ซึ่งในแก๊งสตรีมของพี่เอกอ่ะจะมีผู้หญิงหนึ่งคนก็คือคุณแพท หรือที่ในสตรีมจะเรียกกันว่าน้องแพทนะคะ น้องแพทเนี่ยเป็นแฟนกับคุณโปเต้หนึ่งในแก๊งสตรีมของพี่เอกนั่นแหละดราม่าที่เกิดขึ้นเกิดในช่วงที่สมาชิกของโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่แนะนำตัวเองให้คุณโอ๊ตปราโมทย์กับพี่เผือกรู้จักค่ะ ตามคลิปนี้เลย
น้องแพทสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊ตสวัสดีค่ะพี่เผือก
อุ้ย ข้างบนมีไข่ด้วยขอพี่จะจับไข่ได้ไหมครับ
พี่ครับพี่ไข่เหมือนผมเลยพี่ครับผม
อ๋อเขามีคู่ไข่ครับ ไข่คู่
ครับผม
ทำไมมึงใส่ไข่คู่กันอ่ะมันเกินไปหรือเปล่า
พี่ก็เป็นแฟนกันก็ต้องใส่
มันเกินไปหรือเปล่า เนี่ยใส่ชุดเป็นคู่รักเกาหลีเนี่ยมันเกินไปหรือเปล่า
เสียงที่บอกว่าไข่เหมือนผมเลยพี่นั่นคือเสียงของคุณโปเต้นะ สรุปก็คือชาวทวิตบางส่วนมองว่าประโยคที่บอกว่าขออนุญาตจับไข่ได้ไหมคะ มันเป็นการ sexual harassment นะคะ แล้วก็คิดว่าคนที่โดนก็คือน้องแพทเนี่ยเขาก็ไม่โอเคกับการโดนคุณโอ๊ตพูดแบบนี้ใส่ด้วยเช่นกันทำไมชาวทวิตถึงคิดเช่นนั้น เขาก็มีการมานั่งวิเคราะห์กันค่ะ เขาบอกว่าตอนที่คุณโอ๊ตพูดกับน้องแพทว่าขอจับไข่ได้ไหมทั้งตี้เงียบไปวินึงเลย แล้วคุณโปเต้ก็รีบพูดสวน ส่วนน้องแพทก็คือขำแห้งๆแล้ว อีกเรื่องหนึ่งก็คือโดยปกติแล้วน้องแพทกับคุณโปเต้เขาไม่เคยพูดออกสตรีมกันนะคะ ว่าเขาสองคนนี้เป็นแฟนกัน แต่พอน้องแพทโดนพูดใส่แบบนี้โปเต้ก็เลยออกตัวว่าคนนี้แฟนผมดูแค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันไม่ปกตินะ นอกจากนี้ค่ะก่อนหน้านี้เองอ่ะน้องแพทก็เคยคุยกับพี่โปเต้ตอนที่อยู่ในสตรีมเหมือนกันว่าเนี่ยเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะต้องเล่นเกมกับคุณโอ๊ตปราโมทย์ใช่ไหมคุณโอ๊ตอ่ะเขาอาจจะมีการพูดจาแทะโลมอยู่บ้างพี่โปเต้อ่ะอยากจะให้น้องแพทวางตัวยังไง ชาวทวิตเขาก็มองว่าถ้าคุณโอ๊ตปกติอ่ะน้องแพทเขาคงไม่ต้องมานั่งปรึกษาแฟนเขาก่อนที่จะไปเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดแฮชแท็กโอ๊ตปราโมทย์ขึ้นค่ะ เนื้อหาส่วนมากในแท็กก็พูดถึงการใช้คำพูดที่มันไม่โอเคของคุณโอ๊ตปราโมทย์และเรื่องนี้เองก็มีคนพิมพ์ไปหาน้องแพทตอนที่น้องแพทสตรีมเกม Among Us กับทุกคนอยู่นั่นแหละ พอมีคนถามถึงเรื่องนี้น้องแพทก็เลยบอกว่าแพทรู้อยู่แล้วว่าพี่โอ๊ตเป็นยังไงแพทเข้าใจแพทไม่อยากให้พี่โอ๊ตไม่สบายใจ แต่ดีมากๆที่พี่เต้ปกป้อง มันก็ดูแรงไปสำหรับคนที่เพิ่งรู้จัก แต่แพทอยากให้ทุกฝ่ายสบายใจกัน แต่พอน้องแพทตอบแบบนั้นอ่ะก็มีชาวทวิตบางส่วนเขาบอกว่าการที่น้องแพทให้ความเห็นแบบนี้มันคือการ ignore ต่อการ sexual harassment อะเหมือนเป็นการส่งเสริมให้คนทำผิดได้ใจมากขึ้น รู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ปกติ จากนั้นเรื่องนี้ก็ไปถึงหูคนอื่นในสตรีมค่ะ ก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้
กูรู้แล้วกูโดนด่าในทวิตเรื่องอะไร เรื่องที่ไปแซวไข่บนหัวน้องแพตตี้เหรอ
ใช่เหรอพี่แค่นั้นน่ะนะ
เรื่องใหญ่
กลายเป็นคือหนูอะอธิบายไปแล้ว แล้วกลายเป็นว่าหนูก็โดนด่าด้วยว่าหนูไม่สนใจเรื่องนี้
ไม่เป็นไรสบายนะพี่ปิดทวิตเตอร์ไปแล้วครับพี่ขอโทษน้องแพทด้วยนะจ๊ะ
หนูลบทิ้งไปแล้วค่ะพี่
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรอะ
คนเรา
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่เป็นไรหนู
เราไม่ได้อะไร
โอเคมากพี่หนูโอเคมาก
พี่ว่าเขาเข้าใจผิด เพราะว่าที่พี่จะจับอ่ะมันคือไข่บนหัว
ก็จบเหตุการณ์แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ ถัดมามาดูความเห็นของแต่ละฝั่งกันค่ะ ก็อย่างที่พวกเราเห็นเนาะว่าคนที่อยู่ใน stream หรือว่าน้องแพทเองอ่ะเขาก็ดูไม่ได้จะอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ในทวิตเนี่ยเขาแบ่งความเห็นเป็น2ฝั่งค่ะ ทีมแรกก็คือมองว่ามันไม่ใช่เรื่องอ่ะ เรื่องนี้มันไร้สาระ เรื่องแค่นี้มันไม่นับเป็นการ sexual harassment เฟมทวิตอ่ะปสดเกินไป ถ้าเจ้าตัวเขาไม่ได้อะไรทำไมจะต้องไปคิดแทนเขาด้วย เพราะมีแฟนคลับแบบนี้เนี่ยแหละทำให้โบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่เดือดร้อนดราม่าง่ายแบบนี้ใครจะอยากเล่นเกมกับโบ๊ะบาอีก เรื่องนี้มันมีประเด็นว่าหลาย ๆ คนที่เคยมาจอยเกมกับโบ๊ะบาก็จะโดนแฟนคลับบางกลุ่มดึงดราม่าเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆพวกนี้กลับไปอ่ะเขาก็เลยมองกันว่าแฟนคลับพวกนี้เป็นคนที่ทำลายโบ๊ะบานะคะ ส่วนทีมที่2ค่ะเขาบอกว่าโอเคเขารู้นะว่าน้องแพทอะไม่ได้อะไรกับสิ่งนี้ แต่ยังไงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนว่าสิ่งนี้มันคือการ sexual harassment อยู่ดี การที่เราไม่ทำอะไรสักอย่างมันจะกลายเป็นการ set norm ใหม่ให้กับสังคมไหมว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ปกตินะ อยากพูดแบบนี้ก็พูดได้ ไม่มีใครว่าอะไรหรอกประมาณนั้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการ sexual harassment มีประโยคที่น่าสนใจประโยคนึงคือเขาบอกว่าการ sexual harassment มันขึ้นกับแต่ละบุคคล คือการ sexual harassment ไม่เหมือนความผิดอาญาเวลาที่เราไปแทงใครเขาตายค่ะ มันไม่มีคนมากำหนดว่าการพูดจาแทะโลมคือขั้น 1 การโดนจับก้นคือขั้น 2 การโดนจับหน้าอกคือขั้น 3 มันไม่มีใครมากำหนดสิ่งนี้ได้ค่ะ นอกจากความรู้สึกของคนที่โดนกระทำเอง ที่จะเป็นคนตัดสินว่าสิ่งที่เขาโดนอยู่อ่ะคือขั้นไหน บางคนอาจจะบอกว่าการพูดจาแทะโลมหรือการจับก้นอ่ะฉันไม่ได้คิดอะไรมากเลยนะ แต่สำหรับบางคนอ่ะแค่พูดจาแทะโลมอาจจะเป็นขั้น 3 ของเขาแล้วก็ได้ แปลอีกนัยนึงก็คือการ sexual harassment จะเป็น sexual harassment หรือไม่อ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวว่าเขารู้สึกว่าสิ่งเนี้ยเป็น sexual harassment หรือเปล่า อันนี้ก็คือเป็นการคิดแบบทีมแรกนะคะ ที่เขามองว่ามันก็เป็นเรื่องของเจ้าตัวป้าคนอื่นจะไปคิดแทนเขาทำไม แต่ค่ะอีกนัยนึงมันก็แปลได้เหมือนกันว่า การที่เราพูดจาอะไรออกไปอ่ะเราไม่มีวันรู้เลยว่าสิ่งที่เราพูดไปมันจะเป็นขั้น 1 หรือว่าเป็นขั้น 3 ของใครคนอื่นหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเรามา set norm ของสังคมให้มันดีกันดีไหมคือหลีกเลี่ยงได้ก็ไม่พูดจะดีกว่าไหม อันนี้ก็คือการคิดแบบทีมที่2นะคะ ส่วนตัวเราคิดว่าทั้งสองฝั่งอ่ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะ มันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนจะมองมาจากจุดไหนอ่ะทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้างก็อย่าลืมพิมพ์มาคุยกับเนมได้ใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ไปดูความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กันสักเล็กน้อยค่ะอ่ะล่าสุดตอนนี้เขาเคลียร์กันเรื่องไข่บนหัวแล้วพี่โอ๊ตขอโทษแพทโอเค พวกน้องพีก็ยังบอกว่าแค่นี้เองเหรอพี่ เห็นไหมถ้ากลุ่มเขาไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้นก็ไม่ต้องโถมกันขนาดนั้นก็ได้เสียบรรยากาศหมดสำหรับใครที่คิดว่าพี่ๆโบ๊ะบาเขาโอเคกันทุกคนกับมุกของคุณโอ๊ตขอให้คุณกลับไปดูคลิปอีกทีนะคะ จังหวะนั้นคือทุกคนเงียบหมดนั่นคือเขาไม่โอเคค่ะรักพี่โปเต้วันนี้มากกว่าทุกวันพี่แก้สถานการณ์ได้ดีมากๆ แล้วเขาก็คุยกับพี่แพทก่อนหน้านี้แล้วด้วย จังหวะหลังจากที่พี่โอ๊ตพูดจบพี่โปเต้วิ่งเข้ามาขวางทันทีเลยแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนกันอันนี้ของผมอะไรเงี้ยคือพยายามตัดบทให้เร็วที่สุดก็แฟนเขาพี่เต้เขาก็รักของเขา คนที่น่าสงสารที่สุดคือน้องแพทอะตัวเขาไม่คิดอะไรเลยพอช่วยเคลียร์ดันโดนด่างงจ้าคำว่าทุกคนช่วยใจดีกับพวกเราหน่อยนะของพี่เต้ยังใช้ได้เสมอเราไม่รู้หรอกนะว่าน้องแพทจะโอเคจริงหรือเปล่าแต่อย่าช่วยกันปลูกฝังว่าการ sexual harassment ถ้าอีกฝ่ายไม่คิดอะไรมันก็ไม่เห็นจะเป็นปัญหาจะได้ไหมมันไม่ใช่โว้ยอันนี้ก็คือความเห็นบางส่วนที่เกิดขึ้นนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับมินิดราม่าสั้นๆกับ #โอ๊ตปราโมทย์แล้วก็โบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่นะคะสำหรับใครที่มีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงก็อย่าลืมแชร์กันมาข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้นะและเหมือนเดิมค่ะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะแล้วเจอกันใหม่ใน hashtag หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ